สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคน วันนี้เจอกับครูมายอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมายจะมาสอนเรื่องการฝึกอ่านสระอือ จะน่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ เรามารู้จักสระอือกันค่ะ อันดับแรกเราต้องรู้ว่าสระอือเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้บนพยัญชนะต้น คำที่ผสมด้วยสระอือนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกด คำนั้นจะต้องมีตัวออ่างเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เป็นสระอือ ดังรูปนะคะ เรามาเรียนรู้วิธีการเขียนสระอือที่ถูกต้องกันนะคะ เริ่มจากเขียนเหมือนสระอีค่ะ คือ ลากเส้นจากขวาไปซ้าย แล้วลากเส้นโค้งวกกลับเหนือเส้นเดิมมาที่จุดเริ่มต้นค่ะ จากนั้นเขียนเส้นสั้นๆลงมาสองเส้น สังเกตจากลูกศรและก็การแสดงทิศทางนะคะ สระอือนะคะ อ่านว่าอือ คำที่ผสมด้วยสระอือ ถ้าไม่มีตัวสะกด จะต้องมีออ่างอยู่หลังพยัญชนะต้น เช่นคำว่า คือ คอ อือ คือ ส่วนคำที่มีตัวสะกดนะคะ ออ่างก็จะหายไป แล้วมีตัวสะกดมาแทนที่ค่ะ เช่นคำว่า มืด มอ อือ ดอ มืด ก่อนที่จะไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอือ ครูมีนิทานเรื่องหญิงชราตามืดมัวมาให้นักเรียนฟัง ไปฟังกันค่ะ หญิงชราคนหนึ่งตามืดมัวลง มองอะไรไม่เห็น จึงให้คนเชิญหมอมารักษาตาให้ หมอที่มารักษาตาเห็นหญิงชรามีทรัพย์สินมากมาย จึงหยิบติดมือกลับไปทุกครั้งที่มารักษา โดยในระยะแรก หมอให้ยาที่ไม่ถูกกับโรคของหญิงชรา เพื่อจะได้ขนสมบัติไป เมื่อหมอขนสมบัติของหญิงชราไปจนหมดบ้าน จึงนำยาที่ดีมารักษาจนหญิงชราหาย และขอรับค่ารักษาจากหญิงชรา หญิงชราไม่ให้ หมอจึงฟ้องศาล เมื่อศาลถามหญิงชราว่า ทำไมจึงไม่จ่ายค่ารักษาตาให้หมอ หญิงชราให้เหตุผลว่า ก่อนที่ตาจะมืดมัว หญิงชรามีทรัพย์สินอยู่เต็มบ้าน เมื่อตามืดมัว ก็มองไม่เห็นทรัพย์สินสมบัติในบ้าน ขณะนี้หมอบอกว่ารักษาตาให้ดีแล้ว แต่หญิงชราก็ยังมองไม่เห็นทรัพย์สินสมบัติในบ้านเลย ดังนั้นหมอจึงบอกว่ารักษาหายแล้วได้อย่างไร จบแล้วค่ะ เรามาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอือ จากแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบห้า กันนะคะ บรรทัดแรกค่ะ ไม่มีตัวสะกดค่ะ ลอ อือ ลือ อ อือ อือ หอ อือ หือ คอ อือ คือ ลือ อือ หือ คือ อ อือ ดอ อืด ฝอ อือ นอ ฝืน ปอ อือ นอ ปืน ยอ อือ มอ ยืม อืด ฝืน ปืน ยืม ผอ อือ นอ ผืน ไม้เอก ผื่น อ อือ นอ อืน ไม้เอก อื่น ดอ อือ มอ ดื่ม ไม้เอก ดื่ม ฟอ อือ นอ ฟืน ไม้โท ฟื้น ผื่น อื่น ดื่ม ฝืน บรรทัดต่อไปเป็นคำควบกล้ำนะคะ ปอรออือปรือ กอลออือนอกลืน คอรออือนอคลืน คอลออือนอคลืน ไม้เอกคลื่น ปรือ กลืน คลืน คลื่น ยออือนอยืน ไม้เอกยื่น มออือมือ ยื่นมือ ซออือซือไม้โทซื้อ ขอองอของ ซื้อของ สออือสือไม้เอกสื่อ สออารอสาร สื่อสาร บออานอบาน ชออือนอชืนไม้เอกชื่น บานชื่น หอไอไหไม้โทให้ ยออือมอยืม ให้ยืม ปอลออือมอปลื้มไม้โทปลื้ม จอไอใจ ปลื้มใจ มอไอไมไม้โทไม้ ลออือนอลืนไม้เอกลื่น ไม้ลื่น ตออือนอตืนไม้เอกตื่น นออนอนอน ตื่นนอน ต่อไปเป็นประโยคนะคะ พออือนอพื้นไม้โทพื้น ดออินอดิน ชออุมอชุมไม้เอกชุ่ม ชออือนอชื้นไม้โทชื้น พื้นดินชุ่มชื้น ตออุนอตนไม้โทต้น มอไอไมไม้โทไม้ รออุมอรมไม้เอกร่ม รออือนอรืนไม้เอกรื่น ต้นไม้ร่มรื่น ชออือนอชืนไม้เอกชื่น จอไอใจ ผออูผูไม้โทผู้ คออุนอคน ชื่นใจผู้คน นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอือ แล้วอัดคลิปส่งครูมายด้วยนะคะ พยายามเข้าค่ะ